ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาเย็นอยู่ที่นี่หลายคนบอกอาจารย์คิดจักรของเราเล็กๆในสายพเนตรของพระเจ้าคิดจักรของพระองค์ไม่มีเล็กครับอเมนพระองม์ <Amen. S 1> เป็นเจ้าของยิ่งใหญ่เสมออเมนคิดจักรไม่ใช่ตัวอาคารนะครับคิดจักรคือคนของพระคริสต์มาอยู่ด้วยกันอเมนคริสเตียนแปลว่าคนของพระคริสต์ คริสเตียนแปลว่าอะไรครับคนของพระคริสต์คริสเตียนแปลว่าอะไรครับคนของพระคริสต์คริสจักรแปลง่ายๆนะครับมาจากคําว่าคริสกับคําว่าอนาจักรเพราะฉะนั้นคริสจักรแปลว่าอนาจัรคราจักรของพระคริสต์คริสจักรแปลว่าอนาจักรของพระคริสต์อันนี้เป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายๆแต่ถ้าจะเจาะลึกเข้าไป ของคำว่าคินจักมาจากภาษากรีกคำว่า, e อาเอกรลเซียลองลองฝึกพูดภาษากรีกด้วยกันดีไหมครับเอกรีเ e ซ e ียเอกรีเซ e ียเอกรลเซียเอรลเซียเอลเซีย e e เป็นคำที่ใช้เป็นภาษาเขาเรียกว่าภาษากรีกแบบชาวบ้านเขาจะเรียกออกมานะครับ เพื่อออกมาจากหน้าที่การงานออกมาจากสิ่งต่างๆที่มันสาลบวนอยู่เพื่อจะมาหาพระเจ้าเพื่อจะมารวมตัวกันเพื่อที่มานมัสการพระเจ้าเพื่อมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า,เ,จาเพื่อมารับการปลดปล่อยรับการบำรุงรักษาพเจ้าเพือเ่อที่จะเป็นทุกอย่างให้กับมนุษย์เลยนะรู้ไหมที่จะเป็นคำตอบสำหรับทุกสิ่งเลย a เมน ภาษากรีกคขาว่าเอกรีเซียเราลองพูดอีกครั้งนะครับเอเกรียเอเเซียเวลาเขาเขาใช้เอกรีเซียนะถึงเวลาที่เรียกประชุมปั๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดไปวิ่งออกไปเป่าแตรเอกรีเซียเอกรีเซียเอกรีเซียอเมนพวกเราตื่นหรือย่างเราตื่นอยั่างเอกรีเซียอเมน ออกจากประสปัญหาออกจากการสารพบนอยู่กับวิถีชีวิตประจำวัน,จจนแล้วเข้ามาอยู่ด้วยกันมาชุมนุมกันที่จะเป็นเหมือนชุมนชนของพระเจ้า a เมนที่จะเป็น,นชุมนุมชนของพระเจ้าพูดสิครับชุมนุมชนของพระเจ้าชุมนุชมนชนของพระเจ้า assembly of god น,นะครับที่จะเป็นรครอบครัวของพระเจ้าลุงพูดสิครับครอบครัวของพระเจ้า พี่จะเป็นครอบครัวของพระเจ้าพี่จกเป็นครอบครัวของพระเจ้าครอบครัวเพราะเรามีพ่อเดียวกันไงอาเมนตอนแรกท่านอาจารย์ถามว่ามีใครบ้างครับที่ไม่เป็นพี่อาจารย์ไม่มีเลยใช่ไหมอาจารย์อาเมนทุกคนไม่รู้พระเจ้าหมดเลยอาเมนเรามีพ่อเดียวกันอาเมนพระเจ้าอาเมนเราเป็นอะไรกันครับพี่จ๋าเราเป็นอะไรกันครับพี่น้องต้องเราเป็นเป็นอะไรกันครับ มาอาเมนน้องชายรังอาเมนอาเมนพี่น้องกอดกันหน่อยอาเมนขอดกันหน่อยดีมนะีพูกกองมือทหารน่ะอาเมีนไม่รู้มาจากไหนลูกใครพ่อแม่ใครเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรไม่รู้แต่พอมาเชื่อในพระเจา้าเป็นพี่น้องกันหมดเลยอาเมนน้องกิ่น้องเก่าเป็ออนที่ไหนรู้ป่ะ อันนี้จกชื่อแล้วเนี่ยเห็นไหมมายังไม่ทำงานเลยมาลูกไหมอันนี้เมื่อเรามีพ่อเดียวกันกเกียรติก็มีพ่อคือพระเจ้าเนาะเก้าเก้าลูกศิษย์เก้ามีพ่อคือพระเจ้าอันนี้ในพระคลิปนะครับในครอบครัวพระเจ้าเราเป็นพี่น้อง ต่ในความเป็นมนุษย์คนนี้เป็นอะไรครับเป็นคุณตาแล้วเราก็เรียกพ่อแม่เธอรัเจ้าไปไหน <c oughs> เออรักเจ้าเป็ะเจ้าไหม <c oughs> เป็นลูกพระเจ้าไหม <c oughs> เราเป็นลูกพระเจ้าเหมือนกันเราเป็นอะไรกันครับ <c oughs> พี่น้อง <c oughs> แต่ทั้งฝ่ายร่ากกายเราเป็นอะไรกันครับคนนี้อายุเท่าไหร่ครับเราสิคนระับเคาวุชูเราจะให้ให้รางวัลเอาวุชเดาให้ถูกนะอายุเท่าไหร่เจ็ดห้า เท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าอเดี๋ยวต้องปรับะเท่าไหร่ครับแปดสิบเลยโอ้เดี๋ยวต้องปรับครับครับเอาดาวอีกทีนโอ้หนเ่าไหร่ัวันนี้เก้าเมษาสองพันห้าร้อยหนึ่งเก้าเมษาสองพันห้าร้ยหนึ่งเท่าไหร่ครับหกสิเข้าหกสิเป อันนี้อันนี้เรียกว่าคุณตานี่เรียกว่าคุณพ่อเข้าใจไหมนี่เรียกพ่อที่ต้องเป็นตากอดกันล ah, ูกกอดแน่นๆอ่าไปมาอันนี้น้องน้องกิงอ่ากอดตานะลูกนะอ่าไปเปนน้ขอบคุณพระเจ้าคิดจะเป็นชุมนุมชนของพระเจ้าคิดจะเป็นครอบครัวของพระเจ้าเราต้องรักกันฉันพี่น้อง คนละพ่อคนละแม่คนละเผ่าคนละภาษามนุษย์ทุกคนในโลกนี้เชื่อพระเจา้าเป็นลูกพระเจา้จา,ปจาเป็นพี่น้องกันทั้งโลกเลยอเมนน,นะครับอเมนผมไปมาหลายทวีปหลายประเทศไม่เคยไปไม่เคยรู้จักใครเลยแต่พี่น้องเยอะมากไม่ไลนเราก็กอดกันแบบนี้แหละเป็นพี่น้องกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องเหงา,ไม,งหงาไม่มีควาว่าเหงาไม่มีคาว่าโดดเดี่ยวอเมน,นไหมอเมนที่สามเนี่ยที่จับเป็นพระวิหารของพระเจ้า The Temple of God พระวิหารของพระเจ้าพูดสิครับพระวิหารของพระเจ้าพระวิหารคือที่สถิตของพระเจ้าเราทุกคนนะครับเป็นพระวิหารส่วนตัวพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ไหนครับในเราพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ไหนครับดูในเรายูในเราเราร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า หนึ่งโครินบทที่สามข้อที่สิบหกสิบเจ็ดท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าท่า <c oughs> น,นรู้นะครับรู้หรือยังอเมน <c oughs> รู้ห <c oughs> รื <c oughs> อยังอเมนอเมนอเมนพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในท่านร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าผู้ใดทําลายพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าจะทําลายผู้นั้น <c oughs> อเมนเขารับกอะไ จริงๆแล้วหนึ่งโครลินบริษรัทจุดกสิบเจ็ดกงหมายถึงคิดจับแต่ก็สามารถประยุกต์ใช้ส่วนตัวได้ไปดื่มเหล้าดื่มยาติดยาเสพติดคุณกำลังทํรลายพระวิหารหลังนี้ไม่มีโทษฐานนะีไ้ได้แต่ที่ความจริงแล้วกำลังหมายถึงใครมาทาร้ายทําลายคิดจับไม่มีโทษไม่มีทําให้คิดจับแตแกแยกทําให้เกิดวุ่นวายสารพาพพวกน,นี้ไม่มีโทษเป็นไปไม่ได้แล้วไมไ่เป็นจบอยู่ตรงนั้นนะครับ เราเป็นศิลาที่มีชีวิตอเมนเรับบุิครับเราเป็นศิลาเราเป็นศิลาที่มีชีวิตที่มีชีวิตอาจารย์บอกมอสักรู่ผมฟังเออเราเป็นพิจักที่เคลื่อนที่เป็นพะมิหารที่เคลื่อนที่อเมนเราทุกคนต่างเป็นศิลาแต่ละก้อนหินแต่ละก้อนแต่ละก้อน เอามาวางเข้าหากันก่อตั้งขึ้นเป็นพอนเวศฝ่ายววิญญาณของพระเจ้าอามน,นอามอามนไหนอามีเราทุกคนเป็นเป็นศิลาแต่ละก้อนแต่ละก้อนเลนิ่งสโตนเนี่ยแต่ละก้อนมาประกอบกันประกอบกันรู้ไหมพระวิหารของัตริย์นาลานสร้างเลยนะครับเขาไปสกัดหินบนภูเขาเนาะมาเอามาวางเรียงเรียงเรียงเวลาที่เขาสร้างพระวิหารซาลมอนเนี่ยไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงสก,กัดหินเลยเพราะเขาสก,กัดบนกระออกอมาพอดีพอดีวางเรียงเลียงเลียงเรียงเียงผมไปเยี่ยมไปดูแล้วครับศิลาโผค่อ้อมั่งมาเลยกว่าจะเอาขึ้นมาประกอบกันได้เราเนี่ยเราลองเป็นศิลาแต่ลต้อนที่มาอยู่ด้วยเป็นพระวิหารของพร,ระสรังข์พระอ่างของเจ้ามีว่มเมาเจ้าคนมัสการสารเสียญยุย่อมสักท่าอเมนเขามานมัสการแปลว่าอย่างนี้นะ นมัสการแปลว่าอย่างนี้นะครับแปลว่าก้มกราบลงอเมน,นให้ความจงรักภักดีเคารพนักถืออย่างสูงเ o อร์ i p ฟนมัสการแปลว่าก้มกราบยกย่องนมัสการเคารพอย่างสูงสุดนี่คือความหมายของคําว่านมัสการสรรเสริญคือการยกย่องเทิดทูนบูชาพระลักษณะพระราชกิจ เราสรรเสริญได้เลยอยทีมงานนครมางก่อนยิ้มรู้ที่ไหนครับสี่ันนี้นะทุกครับนี่คือทีมงานนครมากกอน,นะครับอันนี้ปกติงานนวัสการ,ร,การนีกรุงเทพชื่อว่าคิดจัรนครมกงกรแต่วันนี้โดยพระคุณของพระเจ้าเชิญน,นะครับสวยไหมน่ารักไหมอามีนนนนสวยทุกคนน่ารักทุกคนเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าสรรเสริญสรรเสริญเยินหยอกนวมัสการคือก้มกาบ แสดงความจงรักภักดีความเคารพอย่างสูงสารเสริญก็เห็นคุณงามเห็นพระรักษาเห็นพระราชกิจของพระเจ้าเข้าใจไหมครับสารเสริญนมัสการพระเจ้าสองคำมาด้วยกันเสมอแต่การนมัสการพระเจ้าไม่ได้หมายถึงการร้องเพลงอย่างเดียวนะครับหลายคนเข้าใจว่าเราไปนมัสการพระเจ้าไปร้องเพลงการบฏิบัติรับใช้พระเจ้าคือการนมัสการพระเจ้าอเมนการถวายคือการนมัสการพระเจ้าอาเมน การรับใช้การนมัสการอามนวันอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่มารักษาวันสบาโตนะวันอาทิตย์คือวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าแปลว่าจองราชาจอมเจ้านายจอมเจ้าชีที่พระองค์มีชัยชนะเหนือความตายโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายในเช้ามืดวันอาย์ พวกเราไม่ต้องเหนื่อยพยายามรักษาธรรมบัญญัหยเพื่อความรอดอีกต่อไปแล้วใครก็ตามที่เข้ามาถึงพระเยซูคริสต์ก็เข้าสู่การํำนักเรสสบาโต้สบายในพระเยซูคริสต์พวกเราที่เป็นคริ่อเซียนบังเกิดใหม่เชื่อวางใจในพระเยซูเข้าหาพระเยซูก็หายเหนื่อยเป็นสุขอเมนนะครับอเ <Amen. S 1> <Amen. S 2> มนเราไม่ได้บอกว่าคนเป็นกองกรแบบหามมาหานะครับ คำว่าบรรดาผู้ทำง,งานหนักเล่นเหนื่อยจงมหาเราเนี่ยหมายถึงพยายามจะรักษาธรรมบัญญัติเพื่อความรอดมันทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จหรอกครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดมีคำสอนดีๆทั้งหมดคุณพยายามรักษาเพื่อจะรอดทำไม่ได้พระองค์มาทำให้โดยการมาตายบนบันเกียนไทยบาปให้กับเราพระชนชีพของพระองค์ตายจนทุกข์ทรมานรับกรรมรับเวรรับคำสาปแช่งทั้งหมดให้กับเราแล้ว เราไม่ต้องพยายามที่จะรอดได้โดยอัตย ouais ิอัตโนนาโถต่อไปไม่ต uh ้องพึ่งตนเองจะพึ่งพระคุณของพระเจ้าที่การเขตนเรารอดแล้วอเมนไหมครับอเมนเรารอดแล้วอเมนไหมครับอเมนฮาเลลูยาฮัลเลลาิจคือชุมนุมชนของพระเจ้าทิจักคือครอบครัวของพระเจ้าทิจักคือพระวิหารของพระเจ้าทิจจคือพระกายของพระคริสต์ The b บ d y of Christ พระเยซูริสเป็นศีรษะ เราต่างเป็นอวัยวะในประกายไม่เหมือนกันสักคนไม่จําเป็นต้องเหมือนกันนะครับเล่นบทบาทหน้าที่ตามการทรงนำของพระเจ้าของประธาน,นตา่างๆเราพวงซึ่งกันและกันเอาไว้ว่าส่วนหนึ่งเจ็บเราโอ้คิดถึงกันหงใยกันอนธิษฐานเพื่อกันไปเยี่ยมกันไปดุลใจกันนี่เขาเรียกว่าพวงซึ่งกันและกันและรับใช้ตามของประธานมือนะมีหน้าที่ของมือเท้ามีหน้าที่ของเท้า หูมีหน้าที่ของหูปากมีหน้าที่ของปากเรามีเราเป็นเอาไว้ในพระกายเห็นไหมนี่มีคิดจักความหมายของคิดจักและอย่างที่ห้าคิดจักคือเจ้าสาวของพระคิทผู้ชายน้าเจ้าสาวเจ้าสาวของพระพิทของพระพิทเจ้าสาวของพระคิทต้องใจเดียวอเมนอย่าน้ตใจเราเป็นของพระองค์่นเราทั้งหลายไว้ด้วยข่าวประเสริฐ เพื่อจะให้เราเป็นเจ้าสาวของประเทศอเมนไหมครับอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับยังประเทศนะครับอาจารย์กําลังเตรียมใจเข้าสู่การอส่พววนะของพระเจ้านะครับคิดจารนี้ชื่อคิดจารอะไรนะบ้านเปจาว่าบ้านเปตราบ้านก้อนหินมาจากไหนน้องชื่อนี้มาจากไหนน้อง <Amen. S 1> อีเมนฮะมัติวบทที่สิบหข้อที่สิแปดมันจะมีเปโตรกับเปตราไม่เหมือนกันภาษากรีกเปโตสเป็นชื่อของเปโตรก็แปลว่าศิลาเหมือนกันแต่เวลาที่ผมใช้คําว่าเปตรานี่ยเป็นภาษากรีกนะครับกำลังผมบอกว่าบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจกของเราอเมน ไม่ใช่บนเปตรอสแต่บนเปตราใชไหมโรมันแคทอลิกเขาเชื่อข้อนี้ว่าบนชีวิตของเปโตรเราจะสร้างทิศจักของเรา mm hmm. ก็เลยมีการสืบทอดอำนาจ mm hmm. การเจิมตั้งผ่านทางชีวิตของนักบุญเปโตร mm hmm. แล้วก็ในที่สุดก็กลายเป็นมีสันตปรปาหรือมีโปต่อเนื่องกันจนถึงทุกวันนี้ mm hmm. บนก้อนหินบนชีวิตของเปโตร เราจะสร้างแต่พวกเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะครับเราไม่ได้ยึดติดกับนักบุญคนใดเลยแต่เรายึดติดกับความเชื่อของเปโตรซีโมนเปโตรที่ลุกขึ้นตอบเมื่อพระเยซูถามว่าเมื่อเราเมื่อท่านทั้งหลายไปที่ไหนเขาว่าเราเป็นใครคนทั้งหลายว่าเราเป็นใครบ้างก็บอกว่าเป็นเ,เป็นเป็นยอนผู้ให้บพติศมา บ้างก็บอกว่าเป็นเอลียาบ้างก็บอกว่าเป็นเยเรมีบ้างก็บอกว่าเป็นผู้เผยพระชนะคนหนึ่งในพวกนั้นเะื่อไปเยซูก็เลยหันกลับมาถามว่าแล้วท่านทั้งหลายล่ะครับว่าเราเป็นใครตอนนี้ถามพี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนเลยคนอื่นมองพระเยซูว่าเป็นใครเป็นยอนผู้แห่งบัพติศมาเป็นเอลียาเป็นเยเรมีเป็นผู้เผยพระชนะแล้วท่านทั้งหลายล่ะครับ ว่าเราเป็นองคพระ้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงพระบุตรเป็พระชัยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่ต้องอ่านนะตอบตามเข้าใจนครมืองตอบเงียบๆก่อนอันนี้ก็ลูกขวาเหมือนกันนะเงียบก่อนเอาข้างหลังมาขอโทษนะครับพระเยซูเป็นใครครับองค์พระผู้เป็นเจ้าตอบเท่าที่เข้าใจครับพระเยซูเป็นใคร เปลี่ยนพระพุ่ธราคุณพ่อครับพี่เยซูเป็นใครอาเมนนะครับพี่เยซูเป็นใครครับพี่เยซูเป็นใครครับแม่เป็นพระเจ้าขอตอบคุณพ่อครับคุณพ่อฮะตอบคุณพ่อ เป็นพระมหาปุโรหิตนิรันดร์ครับว <Wow. S 2> <Wow. S 1> ้าวอาจารย์ทิดาดชัดพระเยซูเป็นใครครับองค์พระผู้เป็เจ้าของเราผมพระเจ้ารดเนสเลนครับเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าพระบิดาอาน,นี้ฟังนะครับสําคัญมากาการถามิดจัต้องตอบให้ถูกซีโมน เป็นคนลุกขึ้นตอบเขาเป็นคนปากไวใจกล้าแต่ขาสั่นเต่ปากไวมากเลยแล้วท่านอาไว่าเราเป็นใครซีโมนลุกขึ้นตอบทันใดพระเยซูนั้น้ายคือพระเจ้าฟังนะพระคริสผู้สิครับพระคริสพระคริสพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงพระชนอยู่พระคริสพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนยู ผู้ดีค,ครับครับพระคริสต์พระคุณขอ,องพระยะคู่ทรงพระสดุยอาเมนท่านต้องตอบคำนี้คำมือก็ถูกครับแต่พระเยซูก็ลับบอกว่าบนความเชื่อนี้บนคำตอบนี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราอาเมนพลังแห่งความตายจะมีชายเหนือคริสตจักรไม่ได้ อเมนผมพูดเบาๆนะพลังแห่งความตายหรือประตูแห่งความตายจะมีชัยเหนือขึ้นจับไม่ได้อเมนที่นดองไม่ยินไหมอเมนแม้กระทั่งความตายยังไม่สามารถทำลายกิจจกรของพระเจ้าได้เลยอเมนท่านเชื่อแบบนี้ไหมเชื่อเชื่ออะไรเชื่อเชื่อว่าพระเยซูเป็นใคร คริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้ทรงประชนอยู่พระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่บนความเชื่อนี้เราจะสร้างที่จักของเราพลังแห่งความตายจะมีใจเหนือที่จักไม่ได้าเมนถ้าความตายยังทําอะไรไม่ได้เลยมีอะไรต้องกลัวอย่างมากก็แค่ตาย ถ้าเราไม่กลัวตายเรากลัวอะไรอีกไหมอ่ะไม่บีกลัวเจ็บบางคนบอกไม่กลัวตายแต่กลัวเจ็บกลัวจนทุกข์ทรมบานใช่ไหมตายไม่กลัวกลัวไม่ตายอ่ะขอโทษครับเพาะ่านคุณกำลังพูดเรื่องตายปลายร่างกายนะอันนี้ไม่มีใครทําลายวิญญาณของเราได้เลยอามีธีมานซาตานที่ไหนไม่สามารถคาถาอาคมไสยศาสตร์กุญแจที่ไหนไม่สามารถมาทําลายคิดจากของพระเจ้าได้เลยใช่ <Amen. S 2> และเราทุกคนเป็นหนึ่งในคิดจักของพระเจ้า <Okay. S 2> คิดจักของพระเจ้าอยู่คนเดียวไม่ได้ไม่เรียกว่าคิดจักต้องมีศิลาหลายก้อนต้องมีอวัยวะหลายอาวัยวะมาอยู่ด้วยกันอ <Amen. S 2> เมนมันบนความเชื่อนี้เราจะสร้างคิดจักของเราคิดจักบ้านเตตรามีที่ไปที่มา